สวัสดีเช้าวันพุธที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมนะครับผม วันนี้ต้องตื่นเช้านิดนึงนะครับ เนื่องจากผมได้สมัคร รายการพิเศษไว้นะครับ ชื่อรายการ Shiina Okamoto Fan Meet Up Game นะครับ จะเป็นรูปแบบ Limit Time Tournament นะครับ ซึ่งจะเล่น หนึ่ง ชั่วโมงครึ่ง นะครับ ตั้งแต่ สิบเอ็ด โมงนะครับ ก็ สิบเอ็ด โมงถึงเที่ยงครึ่ง ซึ่ง Limit Time Tournament เนี่ย มันก็คือเป็น Cash Game ที่ จัดในรูปแบบทัวร์นาเมนต์นะครับ ก็เดี๋ยวเป็นยังไงจะมารีวิวให้ฟังนะครับ ก็คือเล่นเหมือน Cash Game ทั่วไป แต่ว่าจะมี blind แล้ว blind น่าจะ up ตามเลเวล บวกกับตอนจบเนี่ย ก็จะแบ่งชิปคิดตาม ไอ ซี เอ็ม แล้วก็แบ่ง เงินกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับ บ่ายโมงครึ่ง จะมีเกมที่ผมชอบที่สุดนะครับ ก็คือ Limit Lowball Triple Draw นะครับ ก็ เท่าที่ไปดูมา น่าจะเล่น สาม เกมนะครับ ก็คือ Deuce Seven Triple Draw Eight Five Triple Draw แล้วก็ Badugi นะครับ ก็ เป็นรายการที่ผมคาดหวังมากที่สุด นะครับ ใน การแข่งขัน Mix Game ครั้งนี้นะครับ เป็นเกมที่ผมศึกษาเยอะที่สุด แล้วก็ชอบที่สุดนะครับ แล้วก็เพิ่งไปรู้มาว่า Mix Game เนี่ยไม่ได้เป็นถ้วยรูป ไต้หวันนะ จะได้เป็นเหรียญแทน เดี๋ยวก็เหรียญก็ เท่พอแล้วครับ เดี๋ยวผมจะไปเอาเหรียญมาให้ได้นะครับ ก็คือแชมป์นะครับ เดี๋ยวไปลุย Fan Meet Up Game แล้วก็ Limit Lowball Triple Draw Mix นะครับ Let's go เมื่อกี้ห้องผมไฟนะครับ ผมก็เลยรีบออกมาคิดว่า สนามจะไม่เป็นไร ลืมไปครับ ตึกเดียวกันนะครับ ไฟดับทั้งตึกเลย ก็ กลายเป็นตารางวันนี้delay หนึ่งชั่วโมงทุกรายการนะครับ ไฟดับครับ ดูดิ <laughs> ทุกคนมายืนกองกัน โอเคครับ เดี๋ยวรอ รอเวลานะครับ
A few moments later.
W S O P 女子赛冠军。
เขาให้เล่นที่โต๊ะ
Thank you, Shiina.
feature table นะครับ
On behalf of C D B, I also like to congratulate her once again on her latest W
นี่นะค รับ
S O P Ladies event.
บรรยากาศก่อนเริ่ม
Thank you.
มีสัมภาษณ์ก่อนนะครับ ครับก็เพิ่งแข่ง รายการพิเศษจบไปนะครับผมก็stack ผมเริ่มแสนจบที่ แปดหมื่นเก้า นิดๆ แล้วก็ค่าสมัคร หกพันหกร้อย แต่ว่าโดน rake หกร้อย นะครับ ก็คือเหมือนค่าสมัคร หกพัน แล้วก็สุดท้ายคิดออกมาเหมือนคิดคิดเป็น ไอ ซี เอ็ม อะครับ ผมได้ออกมาเป็น ห้าพันหนึ่ง เนาะก็เหมือนลบไป เก้าร้อย นะครับ ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีมากครับ แต่มัน cash game ทุกคนมันเล่น tight อยู่แล้วครับ ก็ แค่ไพ่ไม่เข้าเลย แล้วก็มีบับบ้าง อะไรบ้าง บวกลบบวกลบไปเรื่อยๆ ก็ทรงทรงชิปได้ครับ ไม่ไม่ได้โดน hand setup หรืออะไรก็ก็ประมาณนี้แหละครับ เล่นแค่ชั่วโมงครึ่งเนาะอืม มันเล่นได้ไม่กี่ hand อะชั่วโมงครึ่ง ครับผม น่าจะไม่ถึง เจ็ดสิบ hand แปดสิบ hand ด้วยซ้ำครับ ก็เดี๋ยวลุย Limit Lowball Triple Draw Mix กันนะครับ แต่วันนี้อากาศร้อนมากครับในนี้ เหมือนไฟเพิ่งมาแล้วแบบแอร์แอร์ยังไม่ติดนะครับลุยต่อครับ
A few moments later.
เพิ่งแตก Triple Draw Mix มานะครับ <coughs> คือเล่นสองก๊อกก๊อกแรกอ่ะ ก่อนหมดก่อนหมดเบรกแบบเหลือน้อยมากแล้วผมเลยแบบ ยอมยอมทิ้งชิปแล้วก็ rebuy ใหม่ครับ แล้ว rebuy ใหม่ก็ไปได้เรื่อยๆไปได้เรื่อยๆ จน สิบหก คนสุดท้ายนั่นแหละครับ โดนสอง hand ติดแบบอ่าหมอบได้ไหมหมอบได้แต่มันก้ำกึ่งอ่ะ เพราะอีกฝ่ายก็แพดด้วยเก้าได้อะไรแบบนี้ครับ ก็ อืม ไม่เป็นไรแล้วก็จะกลับไปพักที่ห้อง แต่ไฟดับสนิทเลยนะครับ ไม่สามารถเข้าไปได้ คือตอนแรกไฟยังมีอยู่ก็เลยขึ้นไปอ่ะถ้าในห้องอ่ะมันยังมีไฟอยู่แต่ตอนเนี้ย ไฟดับทั้งอาคารนะครับ ขึ้นก็ขึ้นไม่ได้ ไปเชียร์กายดีกว่านะครับ เดี๋ยวไปยืนถ่ายให้กายดีกว่าดีกว่า Let's go.
For the five C.
บันเทิงแล้วครับทีนี้ เข้าไม่ได้แล้วนะครับ ไม่รู้เขียนอะไรไว้ น่าจะบอกว่าทางเข้า ให้ไปเข้าทางถนน เบอร์สิบห้านะครับ โอ้โห ที่พักสุดยอด ไฟดับเฉย ถนนสิบห้า คือถนนไหน ผมจะรู้ได้ไง เอ๋ ฝั่งนู้นหรือเปล่า อ๋อ อ๋อ ใช่ไหมเนี่ย งงอ่ะ ผมจะหลงไหมเนี่ย อันนั้นก็สิบห้า เออเห็นเบอร์สิบห้า แต่มันสามารถขึ้นไปแล้วมันอยู่ที่เดียวกันใช่ไหม หวังว่าจะไปโผล่ ที่ที่ใช่นะครับ โอ้โห ชัด ไฟยังดับอยู่เลย เดินขึ้นบันไดนะครับ <laughs> สุดยอด โคตรมืด อ๋อ แต่มันแค่ลิฟต์ใช้ไม่ได้มั้ง เหมือนแต่ละชั้นจะมีไฟอยู่ โชคดีที่ยังอยู่แค่ชั้น โชคดีที่ห้องพักอยู่ชั้นห้านะ ยังแบบ ยังเดินได้อยู่ แต่ไม่รู้ว่าชั้นห้า อันนี้ไงชั้นห้าเจอละ อึ๊บ โอเค โอเค มีไฟ รอนะครับ อ๋อ มันขึ้นได้สองฝั่ง เอ้า แล้วทำไมเขาไม่ขึ้นฝั่งนี้อะ ฝั่งนี้ใกล้กว่าเยอะเลย ผมก็เดินอ้อมมาตั้งนาน ห้องแล้วนะครับ โอเค